การตั้งค่าในการปัดเศษสตางค์ในโปรแกรมนะครับผมให้ลูกค้าไปที่หน้าตั้งค่าระบบนะครับ จากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมาตรงตั้งค่าข้อมูลระบบนะครับ จะอยู่ในหัวข้อการจัดการเศษสตางค์ยอดเงินสุทธินะครับ การขายและรับคืนของขายปลีกนะครับผม ให้ลูกค้ากดแก้ไขได้เลยนะครับ ให้ลูกค้าเลือกข้อแรกนะให้เป็นใช้นะครับผม เงื่อนไขของการปัดเศษนะครับ อันนี้ก็คือจะปัดเศษสตางค์ก็ต่อเมื่อเราชำระด้วยเงินสดนะครับ อันนี้ก็คือปัดเศษสตางค์ก่อนการชำระเงินนะครับผม ระดับของการปัดเศษสตางค์นะครับ 25 สตางค์เนี่ยหมายถึงว่าเราเลือกเกณฑ์นะครับ ในการจะปัดให้มันเป็น 25 สตางค์ก็คือจะเป็น 25 50 75 นะครับผม ถ้าเราเลือกปัดลงนะครับ ในกรณีที่น้อยกว่า 25 สตางค์นะครับ อย่างเช่น 20 นะครับ ก็จะถูกปัดลงเป็น 0 นะครับ หากถ้าเป็น 26 นะครับ ก็จะเป็นปัดลงเป็น 25 นะครับผม หากถ้าเป็น 51 ก็จะถูกปัดลงเป็น 50 นะครับ ในกรณีที่เราเลือกปัดขึ้นนะครับ หากเป็น 5 สตางค์นะครับ ก็จะถูกปัดเป็น 25 นะครับ หากเป็น 55 นะครับ ก็จะถูกปัดเป็น 75 นะครับผม การใช้กึ่งกลางเป็นเกณฑ์นะครับ หมายความว่าใน 25 สตางค์นะครับ หากต่ำกว่าครึ่งนะครับ เราจะปัดลงนะครับ หากมากกว่าครึ่งเราจะปัดขึ้นนะครับ ส่วน 50 สตางค์นะครับ หากต่ำกว่าครึ่งของ 50 สตางค์นะครับ ก็จะปัดลงนะครับ หากมากกว่าครึ่งของ 50 สตางค์ก็จะปัดขึ้นนั่นเองครับ อันนี้ก็คือจะปัดเป็นจำนวนเต็ม 50 นะครับ ก็คือจะมีเป็น 0 50 สตางค์แล้วก็จำนวน 100 สตางค์เต็มบาทนั่นเองนะครับผม หากลูกค้าทำการตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ให้กดบันทึกได้เลยนะครับ จะเป็นอันสิ้นสุดนะครับในการตั้งค่าการปัดเศษสตางค์ในโปรแกรมนะครับผม